อ่าสวัสดีครับ เออคืนนี้คือแอร์ตัว ตัวห้องรับแขกตรงหน้าทางเข้าประตูเซลล์ครับ ที่แจ้งว่า ไม่มีความเย็น คอยล์เย็นทำงาน นะครับ แต่ว่าคอยล์ร้อนไม่ทำงาน เบื้องต้นตรวจเช็คก็คือว่าตัว magnetic เสียนะครับ รู้สึกจะเป็น magnetic build ด้วย ไม่รู้ยังไง เพราะว่าฉลากมันขาดอยู่ แล้วก็ ตัว cap run ไอเนี้ยไม่ใช่ของมันแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้มันสองหมื่นสี่มันไม่ใช่ถึงหกสิบไมโคร อันนี้ ใส่ผิด จะทำให้คอมมีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวช่างจะลอง หาวิธีให้มันสตาร์ทติดก่อนละกันนะครับ ว่ามันคอมไม่รู้ไปแล้วหรือยัง เพราะว่าถ้าใส่เกินเยอะมากเกินไปคอมมันทำงานหนักครับ ก็ตัวนี้มีร่องรอยของหนูเข้านะครับ เนี่ยกัดสายไฟ นะครับ แล้วก็เนี่ยกัดท่อทางเข้ามันอยู่นี่ ช่างเขาตอนติดตั้งเขาไม่ได้อุดปิดให้ เดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีก่อนละกัน โอ้ ช่างใส่ cap ผิดด้วยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้พัดลมเสียไปด้วยหรือเปล่า งานงอกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองค่อยเช็ค test อีกทีหนึ่ง จ้างช่างราคาถูกมาซ่อมก็ จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าพัดลมเสียก็เรื่องใหญ่เหมือนกันตอนนี้ แล้วคอมเสียด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยว ขอเช็คอีกรอบนะครับ เออพอดี มีแอร์ตัวข้างๆ สเปคเดียวกัน เดี๋ยวเราจะลองถอดเอาอะไหล่ชุด ตัวนี้ไปลองใส่ตัวนั้นดูนะครับ อันนี้คือ cap ของจริงๆของเขาที่ใช้อยู่คือ ห้าสิบห้าไมโครบวกสามนะครับ บวกสามจุดห้าเออแต่ ช่างที่ไหนไม่รู้มาเปลี่ยน ของเขาน่าจะน่าจะพังไปหลายจุด เดี๋ยวเราเราเราลองเอาชุด ของตัวข้างนี้ลอง test ดูก่อน โอเคแล้วครับ สรุปแล้วนะครับ ตอนนี้ magnetic ทำงานแล้ว เดี๋ยวดูอ่ะ อันนี้คือสาย control ที่สั่งมาเข้า magnetic สัญญาณมา สัญญาณออก มา มา ครบหมด ก็เราถอดจากชุดนู้นมาใส่ test ชุดนี้ที่มีปัญหา สรุปตอนนี้ก็มีเสีย magnetic cap run พัดลม และคอมเพรสเซอร์ครับ สามอย่างเลย เอ้ยหนึ่งสองสามสี่อย่างครับ ขอบคุณครับ